โอ้โห สายตาดีจัง
ตาสีไม่ใช่ตาดี
นั่นน่ะ
นึกไปไหนน่ะ
ผมไปทำงาน
อ๋อ
ไหนล่ะถ่ายหน่อยสิทำยังไง เมื่อก่อนปูผมก็ทำนะอย่างเงี้ย
อืม
เออ
ตาดีไม่ได้ใส่แว่นด้วย
อ่า มันสารแบบตักก็ได้
อันนี้มันแห่หรืออะไรเนี่ย
แห
แห
อ่า
แหแห
เกาะก้อยเนี่ย
โอ้เขาสอดอย่างนั้นน่ะเหรอ
เออทีเดียวแต่อย่างตักกันดีกว่านะฉันว่ามันตั้งสามหนน่ะ
สอดและผูก อืม ถ้าถ้าจะให้ให้ใหญ่ก็เพิ่มมือนี่ใช่ไหม
อ่า
อันนี้เมื่อกี้เซนสาม
สี่
สี่เหรอเขานับยังไงสี่เซนเนี่ย
ก็
เขาไม่ได้นับความยาวอะนับยังไง
ตลับเม็ดอ่า
ไม่เขานับยังไง
วัดนี่จากรูนี่มานี่
อ๋อ นับอย่างนี้เหรอ
สี่เซนห้าเซน
อ่า
แล้วแต่เขาจะทำน่ะ อันนี้สี่เซนน่ะ
ทำเสร็จแล้วก็ต้องทำอะไรนะ เอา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 ลูกมาใส่อีก
ติดลูก อ่าลูกเบอร์สองลูกก็อีกสามโลกว่าเนี่ย
เมื่อก่อนปู่ผมทำ
ก็อยู่
สุพรรณบุรี
เอ่อใกล้แม่น้ำสิ
อ่าก็มีหนองสมัยก่อนมีหนองดิ
ฉันอยู่กับคลองเลย
ใช่ มีหนองเมื่อก่อนหนองเป็นโบราณใช่ไหมเป็นบึงเป็นหนอง
อ่า
เอาเอาเอาแค่ดินไปโยนก็ปลากระดีปลาอะไรก็ติด
ตาม เออ
ตัวใหญ่ๆแล้ว
ที่เอาดินไปโยนนั้นเขาเรียกอะไรล้อล้อปลา
ใช่ เมื่อก่อนเอาแค่เอาเอาก้อนดินไปโยนมันก็มาแล้วนึกว่าให้อาหาร
เออ เออ
ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะเพลิน
สิบกว่าปีแล้วเนี่ยทำอยู่อย่างเงี้ย
ๆอืมไม่ไม่ต้องใส่แว่นนะเป็นผมผมคิดว่ามองไม่ก็เห็นอยู่แต่มันไม่ชัดขนาดนี้อะนี่ชัดใช่ไหม
มัน
ชัดเจน
ไม่ให้ทำก็ไม่ฟัง
อะอย่างเงี้ยมันชัดแต่ไอ้อีกอย่าง
ทำอย่างเงี้ยดีแล้ว
ไม่ให้ทำก็ไม่ฟังลูกเต้า
ทำ อืมทำทำมาดีเราเราจะได้มีความคิดสมอง
เออ ขอโทษทำงานอะไรเนี่ย
บริษัทพลาสติก
โอ้
ทำพลาสติกฉีด
เข้างานแปดโมงเก้าโมง
อ่าฉีดพวก เข้างานแปดโมง
อ่าฉันก็เมื่อก่อนก็ทำงานยาม
เหรอกี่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 อาทิตย์จะเสร็จเนี่ย
ครับ ปากหนึ่งก็ยี่สิบวันเก้าศอกอ่ะ
อืม
ให้ลูกมันซื้อได้มาให้เขตนึง มันดันซื้อมาสองขีดเลย
เยอะเลย
เยอะเลยเลย
บางทีเขาก็ใช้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 สีน้ำตาล ใช่ไหม
เอ๊ะไม่รู้นะ
แล้วแต่
มีหรือสีน้ำตาลมีหรือ
มี
เออ ยังไม่
สีน้ำตาลนะมี มีสีไม่ใช่สีขาวอย่างเดียวหรอก ไปละทำงาน
เออเออโชคดีโชคดี
ครับผม
โชคดี ขอบคุณมากมาคุยด้วย
คุยกัน